เฮ้ยตะกี้ใครเคาะเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ย
โอ้ยตัวไอ้
Seven Days to Die ทำมามาแล้ว
เหี้ยก็ โอ้ยเยส
พี่มาแล้วเฮ้ยใครวะไอ้เหี้ย wake up wake up wake up ต้องให้พีแปลนะมันมีเนื้อเรื่องด้วยนะเฮ้ยตื่นแล้วว่ะตื่นแล้วว่ะตื่นมาในเช้าสดใสว่ะเรดิ
เวกเวกอัพ อ้าว เยส คือยา
ไอ้เหี้ยกูเห็นอีกาไอ้สัตว์อีกาข้างข้างหูกูจะมาหาเราโอ้ยเหี้ย
โอ เฮ้ยเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เหี้ยมึงไอ้สัตว์
ไม่เอาปืนชี้หน้ากูเลยไอ้สัตว์
<laughs>
โอ้ย
เฮ้ย
มัน
อ๋อคือเราต้องมี
มันเลื้อน
เขา
ชีวิตรอดเจ็ดวัน
มันเลื้อน
เออ
ก่อนแล้วเฮลิคอปเตอร์จะมารับเราใช่ไหม
ใช่เราต้องมีชีวิตรอดให้ครบเจ็ดวัน
โอเคตัดต้นไม้ก่อน build something แล้วก็อะไรอะอะไร hat อะไร berry bush คืออะไรวะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เบอร์รี่ปะมีพุ่มเบอร์รี่ปะ
เออมึงระวังนะเว้ยมันมี bug แบบถ้าเราเนี่ยเก็บไอ้พวกฟันเฟืองเนี่ยพร้อมกันอะไอ้คนที่เก็บได้อะมันจะเดินได้คนที่เก็บไม่ทันอะมันจะเดินไม่ได้เฮียมันจะนิ่งไปเลยมึงต้องออกเกมเข้าใหม่ก็คืออย่าแย่งกันเก็บโอ้ยเจอปีศาจยิงปีศาจก่อน
ไหน
มันยิงกูแหละ
มา
<laughs>
<laughs> มา build build something คือสร้างยังไงวะสร้างที่ไหนอ๋อนี่ไงโต๊ะครับ เราจะสร้าง สร้างอะไรดีวะ
ฟรีฟลาย
เฮ้ยมันมีให้แบบปลูกผักด้วยไอ้เหี้ยมึงลองมาดูโต๊ะค้าเอาดูอะกูไม้กูไม่พอวะ
ไม่มากูตกน้
ป่าแม่งไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
เดี๋ยวมันก็จะมีเอิร์ธมึงเห็นไอ้ไอ้ตัวที่มันอยู่หน้าปกเกมไหม
<laughs> ว่าจริ
<laughs>
ำมันเป็น
งๆ map ที่มัน
เรื่องเรา
มีนะเว้ย
map มัน dislike
แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์อะคือเพราะว่า map มันไม่น่ากลัวไงเปิดประตู เฮ้ยไม้กูไม้กูไหลไม้ไหล เฮ้ยไอ้ด้านล่างนี่คืออะไรวะอากาศร้อนกับอากาศหนาวใช่ไหมนี่
แต่มันก็เห็น
ใช่แล้ว
นี่มันคือที่อะไรเนี่ย
เฮ้ยกูหิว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 นี่
เพื่อนมันเริ่มมืดแล้วเว้ย
ถ้ากูหิวนี่ทำไงอ่ะ
มีอันนี้ให้มึงอันดู
อ๋อโอเค เป็นว่า
แต่กูไม่
กระป๋องถั่วเออช่วยได้นิดนึงเฮ้ย
ต้องทำไงอ่ะ
กูไอ้เหี้ยนี่มือโปรอ่ะแม่งเอามาปิดเอ้ยอะไรเฮ้ย
เอ้า
เอ้า
กูได้ยินเสียงซาวไม่
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
พึงประสงค์เฮ้ยเหี้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิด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 ประตู
ถ้ากู กูคิดน่าจะชนะมาประมาณหมื่นรอบละ
แล้วกูจะทำ เอ้ยกูพร้อมแล้วกูเอาปืนเนี่ยจ่อหน้าเนี่ย
แล้วก็ทำเป็นทำเป็น
กูกำลังสร้าง
อัดไม่มา
โอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะ
เพื่อนกูกาดยิงเนี่ยกาดมั่วเลยสัตว์
ไม่มีอะไรนะเพื่อนมึงจะยิงหาเหี้ยอะไรล่ะกูกลัวไอ้สัตว์
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
ไฟดับดับไฟอ๋อฮะ
เฮ้ยเหี้ย
<laughs> เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเก้าอี้เฮ้ยมีกำแพงกั้นเหรอมีไอ้วอลเหรอ
เฮ้ยเอิร์ธนี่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 เพื่อความปลอดภัยในชีวิตนี่ประตูสามชั้น
โอ้โห
โอ้โห
ไปไกลๆเลยไอ้เหี้ย
แม่งโคตรสจับ
เออกูว่าปลอดภัยจริงว่ะแล้วประตูหายไปไหนแล้ววะ
เออแล้วประตูหายไปไหนวะ
ไอพี่เปิดประตูแล้วประตูหายเหี้ย
กู
เกมโคตรกาก
โคตรจะบัก
เฮ้ยเนี่ยกูสร้างนี้ไว้นะเว้ยมันเป็นแคปซูลไปอวกาศเฮ้ยกูไปปรับไฟด้านนอกให้เดี๋ยวกู
อยากจะเป็นเพื่อน
เฮ้ยเอิร์ธ
เดี๋ยวกูไปปรับไฟด้านนอก
มี มี อิน inspect inspect ปืนได้ด้วย
คืออะไรวะ
เออระวัง ระวังระวังไปข้างนอกเราไม่ได้กลับมาเลยอีกหนึ่งนาที
ก็แบบอะไรนะ แต่ว่าเรามีคนเล่นเป็นเว้ย
มึงมึงมึงก็ดูจากปืนมันเอาไอ้เหี้ย
มีคนเล่นเป็นถือว่าดี
option ครบแค่ไหนอะ
สัตว์ประหลาดเข้ามานี่ไม่มีสิทธิ์รอดไอ้เหี้ยโดน
แต่ประเด็นตอนนี้คือกูหิวไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่ละนี่จำเรื่องไม่ใช่จำแกเพื่อนอะไรเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเปิดประตูน้ำเหี้ยอะไรกูตกใจหมดไอ้สัตว์เฮ้ยตะกี้ใครเคาะเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
อะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยตัว
เปิดประตู ไอ้เหี้ยคนน่ากลัวเหมือนหน้าปกเกมเป๊ะเลยเหี้ย
ไม่ชอบเสียงมันเลยว่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยโดนอะไรวะ
กูไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้เรามีเวลาอีกแค่สองนาทีเราต้องรีบทำอะไรสักอย่าง
เนื้อกวางหิวหิวหิวกูจะยิงกวาง
พ่อโตหนึ่ง พ่อโตเลย
เราควรจะเราควรจะทำสถานที่ปกป้องบ้านเพิ่มนะเว้ย
มันหิววะ
แล้วเนื้อกวางนี้เราต้องเอาไปย่างไหม
ใช่ต้องเอาไปยาก
มึงจะแดกแบบซอยขึ้นมาเลย
build something build อะไรดีนะ
เออมึงจะแดกซอยจั่วเพื่อน
ไม่เอาไอ้เหี้ยสถานการณ์อย่างงี้กูไม่กล้าว่ะซอยจงซอยจุเนี่ยเหี้ย
ซอยจุซอยจุแปด
เฮ้ยน่าเก็บ
แปดสิบล้าน
เฮ้ยได้เนื้อย่างมาแล้วเว้ย กินเลยอุ้ยอิ่มปึกเลยอิ่มปึกเลยกูว่าเล่นอีกสักสองสามตามันจะกลายเป็นตัวด้านนอกที่ไล่กูตะกี้ไอ้สัตว์
คงไม่เข้าอ่ะเบี้ยวไปเล็กน้อย
อ่ะอันนี้กูจะวางไว้ตรงนี้นี่ นี่แหละของที่ทำให้เรารอดไอ้เหี้ย
มีเล่นแบบนี้แล้วมันเล่น
ถ้ามันทุบบ้านเข้ามาก็แค่ปีนขึ้นมาบนหลังคาเว้ย
เหลือสามสิบ
สามสิบวิสามสิบวิเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไอ้เหี้ยเพื่อนกูเข้าไปในแคปซูลแล้วเหี้ยพร้อมไปอวกาศแล้ว
โอ้ย อยากให้เล่นได้
แม่มึงตา
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
กูตำนาน
แล้วมันมันมาถ่าย
ไปแอม
เหี้ย
Mercury
ตูดกูเนี่ยไอ้สัตว์
ทำไม
โห
โอ้ไอ้เหี้ยเจ็ดวันพ่อเล่นเป็นชั่วโมงไอ้สัตว์ ถ้าตอนตอนดึกกี่นาทีวะตอนเช้ากี่นาทีดึกกี่นาทีเนี่ย
สามนาทีนิดอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์
เขาบอกโอ้โห
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
เพื่อนเพื่อนโหดเพื่อนโหดเพื่อนโหดเฮ้ยเฮ้ยมันทุบฝั่งนี้มันทุบฝั่งนี้เหี้ยมันฉลาดไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยกูขึ้นแคปซูลเลยกูขึ้นแคปซูลเลย
ตายเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกู
เฮ้ยแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
กูนี้
เฮ้ยมันเยอะโอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะ
ยิงยิงยิง
เงี้ยเงี้ย
กูยิงทะลุเฮ้ยโดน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 
เออ
ตายแล้ว
เฮ้ยเนื้อมันแดกได้ไหม
ทีนี่ก็จะกินอย่างเดียวเลย
มึงก็มึงก็ออกเช็คมึงดิสัตว์ มึงอยากรู้มึงก็เช็คดิ
<laughs>
มึงอยากรู้มึงก็ออกไปเช็คเลย
มีอาหารไหมอยากได้อาหารไหมเออแล้วเอาไปเพื่อนด้วย
เฮ้ยเฮียเพื่อนกูเข้าแคปซูลแล้วกูเข้าบ้างดีกว่า
<laughs>
เฮียแคปซูลแห่งความปลอดภัยมันอยู่ไหนวะมันอยู่
ฆ่ามัน
ทำไมประตูบ้านมันโบวะไอ้เหี้ย
ไหนวะ มันอยู่นี่มันอยู่นี่
หลัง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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยหลัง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 
เออกูช่วยอยู่เอิร์ธเอิร์ธกูช่วยอยู่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเพื่อนเพื่อน
เอาเฮียเพื่อนเป็นไรอะ ช่วยช่วยช่วย
เพื่อนโดนไอ้ตัวข้างหลังอะ
เอาไป เอา ต้องต้องมีแบนเนตเอาเหี้ยแล้วกูจะแบนเนต
ต้องมี bandage ไอ้เหี้ยช่วยไม่ได้เอ้ยฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนเนี่ยตัวที่มันฆ่าเพื่อนเราอ่ะเอ้ยกูจำไว้เฮ้ยมึงทำเพื่อนกูไอ้เหี้ยกูแค้นกูแค้น
สวยละ เออมึงทำไอ้เหี้ยเวปอนครบเซตได้ไงวะ กลัวเดี๋ยวบ้านเป็นรูไอ้เหี้ย
เหลือเวลาเท่าไหร่วะเหลือเจ็ดสิบวิ
เฮ้ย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  พี่หน่อยว่าเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงได้เดี๋ยวมึงลุกเดี๋ยวมึงลุกเฮ้ยเหี้ยกูหิวสวยละ
เพื่อน เอ้ย เฮ้ยเออเออข้างหลังเออเออข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยมอนโคตรมอนโคตรล้อหลอกอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว เฮ้ย มามามึงมาเหี้ยกูพร้อมเลยปัด
ไอ้เหี้ย มีซ้อมแกด้วยสัส
มึงนะมึงเอ้ยมึงทำเพื่อนกูมึงทำกู
ไหนวะ
เฮีย
ไหนวะ
แค้นกูแค้นกูแค้นที่ไหนวะ
ทำไมตอนกลางคืนมันนานจังวะไอสัตว์เฮ้ยปิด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 ฝั่งนี้ก่อนกูปิดฝั่งนี้ก่อน
อ๋อบ้านกูเป็นลูก หาอะไรปิดไหน
ปิดละปิดละ
ไอ้เออ
ปิดยังไงของมึงไอ้เหี้ยมึง
<laughs> เฮ้ยกูรู้ละนี่ไงเหมือนในหนังไงเหมือนในหนัง horror เราต้องเอาเตียงมายะยันประตูอย่างงี้
เฮ้ยธันวาธันวาเดี๋ยวกูปิดกูปิด
หนึ่งวิหนึ่งวิหมดแล้วโอเค้
โอ ย หลับ เอ้ยประตูบ้านปิดไปแล้วเว้ยออกทางนี้เว้ย <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยพ่อมึงใครโยนระเบิดแฟลช
โอ้ผักโตแล้ว
เพื่อน
ไม่เป็นไรเออเรายังมีคิวคอมบีดอยู่เว้ย
โอเคธันวากูว่ากูน่าจะตายแล้วว่ะแม่งอดอาหารตายเหี้ย ล้มอยู่หลังบ้านตอนเนี้ย
กูมีอาหาร มาแล้วอาหารมาแล้วน้องอาหารมาแล้วอ้าวไอพี่อยู่ไหนวะ
กูจะตายเลย
ลงมาข้างหลังบ้านอ่ะ เออ
ไหน
ไหนวะ
เพื่อนเพื่อนกูว่าตอนนี้หน้าจอกูมันเป็นไรไม่รู้เว้ยกูว่ากูกำลังจะตายอย่างช้า
พีทอาหารมาแล้วพีท มึงไม่
ล้มไหนอ่ะ
<laughs> มึงอยู่ไกลจังวะเหี้ย
เออ
ไม่ใช่อยู่นี่ไอ้ธันวามันอยู่มันมันเดินผ่านกูไปตะกี้อะเออ
ฮะ
ไหน
โอเคกูตายแล้วเพื่อน
ตรงไหนวะ
ไม
ตายแล้ว
เอ้า
่ เล่นสองวันเสียสมาชิกสองคน วันต่อไปใครจะตายวะไอ้เหี้ย
อาจจะเป็นอาจจะเป็นกูแหละไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์จะเข้ายังไงเนี่ยบ้านโอ้กูหลับหน้าบ้านอีกโอ้ย
หลับเลยหลับหน้าบ้านเลย
หลับหน้าบ้านไม่พอหลับหน้าประตูด้วยไอเอิร์ธเปิดประตูให้กูเข้าบ้านดู ไอ้สัตว์ โอเคโอเค
อะไรอย่าผวาอย่าตื่นตูม
เอิร์ธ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 ประตูประตูเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธเป็นเอิร์ธเอิร์ธ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เอิร์ธ
เฮ้ยมันมันตัวใหม่เรื่อยๆเลยวะไอ้สัตว์ เอ้ย ยี่ยิงแขนไม่โดไม่เข้าเลยโอ้ยอุ้ยแต่โอ้โห
เราต้องมีทางโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอเหี้ย
ตัวเดียวอีกเนี่ย
มันเยอะมันเยอะมันเยอะชิบหายเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงจะโผล่หัวเข้ามาทำไมล่ะไอ้สัตว์
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเอิร์ธหลังมึงหลังมึงเอิร์ธหลังมึง
ว้ายเหี้ย กูอยู่ฝั่งไหนไม่ได้เลยชิดกำแพงมีแต่โดนไอ้สัตว์ เฮ้ยมันทำไมมันโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามา
อู้อู้ อู้อู้
โอ้ยใครกัดกูโอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยทวาเข้าแคปซูลเลยหน้าแคปซูลเลยไอ้เหี้ย
เดินอยู่ครับ
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยอย่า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 ให้ไอ้เหี้ยยิ้มนี่เข้ามาไอ้สัตว์
กำแพง
ไอ้เหี้ยกูออกจากแคปซูลไม่ได้กูออกจากแคปซูลไม่ได้
กำแพงมาเฮ้ย
กูแคมป์กูแคมป์กูแคมป์ โอเคตายหมดแล้ว สบายสบายเว้ย
โอเค
เฮ้ยด้านบนนี้โคตรปลอดภัยอ่ะ เฮ้ยทำไมบางตัวมันก็หนีหนีเข้าป่าไปแล้ววะ
คุณเลย
บางตัวก็วิ่งมาบางตัวก็หนีเข้าป่า กี่นาทีวะห้าสิบห้าวิห้าสิบห้าวิห้าสิบห้าเฮ้ย
มึงรู้หมอ ช่วยตัวเองนะ
ไม่
เอ้า
อนาคินข้าเกลียดท่าน
แล้วมึงปล่อยกูอยู่กับไอ้พวกโรคจิตที่เต็มป่าเลยนะ
เฮ้ยกูล้มไอ้ทวามาลงมาช่วยกูหน่อย
ลงมาเชี่ยอะไรกำแพงหลังคาบ้านถล่มเนี่ยเยี่ยมเงี้ย
แต่ว่ากูว่าอันนี้มันไม่น่าเรียกว่าบ้านได้เลยเว้ย
ตอนนี้กูมาจะ
เฮ้ยหนึ่งวิหลับเลย
เกาะ
เฮ้ยกูรู้มาแล้วกูรู้มาไม่ใช่นี่อันนี้มันไม่รู้กูโดนลากไอ้สัตว์คือตายเลยซากศพเลยชีซัดซากศพตอนเช้ายังทันวะ
นี่
ตายแล้วเพื่อนกูฆ่าตัวตายแล้วเพื่อนกูไม่อยู่แล้ว
พ่อมึงอะเปิดประตู